คณิต ดอท เน็ต เรียนคณิตออนไลน์ สามารถช่วยคุณได้
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ตอนเขียนเขียนว่า ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็นอ แต่อ่านต้องอ่านว่านาฬิกานอหนูเนี่ยนะครับ ตัวอย่างที่สี่ก็ถามคำถามสองคำถามเหมือนเดิมนะครับจากรูป ที่กำหนดให้สามรูป จงหารูปที่สี่ และรูปที่ห้าสิบ มี A อยู่กี่ตัว ถามที่รูปที่ห้าสิบมี A อยู่กี่ตัวถามรูปที่สี่ สังเกตดูเลยรูปที่หนึ่งเนี่ยก็มี A เขียนไว้ที่มุมเนี่ย แล้วก็มี A ข้างในสองตัว และมีแถวนี้ก็มี B ข้างล่างก็ B แนวตั้งนี่ก็ C ใส่ C เข้าไป แล้ว รูปที่หนึ่งนี้ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่มีสี่หลัก แล้วก็หนึ่ง สอง สามมีสามแถวมีสามแถว สี่หลักสามแถว พอมากลายเป็นรูปที่สอง รูปที่สองสังเกตดูมันเป็นยังไงครับ ก็นำรูปที่หนึ่งเนี่ยเนี่ยรูปที่หนึ่งคือนี่ไง A B B A C A A C A B B A เนี่ยนี่คือรูปที่หนึ่ง เนี่ยแค่นี้คือรูปที่หนึ่ง แล้วก็มาเติมเนี่ยเติม เติมอีกหนึ่งแถวบนแถวล่างแล้วก็หลักแรกหลักหลังเนี่ยเติมเข้าไป พอเติมปุ๊บก็ใส่แนวเดิมว่าริมสุดนี่เป็น A เป็น A เป็น A แล้วในนี้ แนวนอนนี่ B นี่ก็ B หมดเห็นไหมครับแนวตั้งก็ C C นั่น เห็นรูปแบบมันแล้วใช่ไหมครับแบบรูปมันแล้วเนี่ย รูปที่สามก็เช่นเดียวกัน ก็นำรูปที่สองเนี่ยเนี่ยตรงนี้คือรูปที่สอง เอ๊ะใช่หรือเปล่าดูให้ดีใช่หรือเปล่า ดูให้ดีนะครับตรวจสอบซิใช่ไหมเนี่ยนี่คือรูปที่สอง ที่เขียนกรอบไว้เนี่ย A แล้วก็ C สามตัวแล้วก็ A เห็นไหมครับรูปที่สองเนี่ย A C สามตัวแล้วก็ A ใช่แล้ว นะ เสร็จแล้วก็เติมหลักแรกกับหลักท้ายเข้าไปแล้วก็เติมแถวแรกกับแถวล่างอีกนี่ แล้วก็ใส่แบบเดิม A อยู่ริม แนวนี้ B หมด B หมดเห็นไหมครับแนวตั้ง C อยู่ข้างใน C อยู่ข้างใน โจทย์ถามว่า แล้วรูปที่สี่อะ รูปที่สี่รูปที่สี่นักเรียนก็ยกรูปที่สามไปสิ แล้วก็เติมข้างบนอีกหนึ่งแถวข้างล่างอีกหนึ่งแถว ข้างหน้านี่อีกหนึ่งหลัก แถวหลังหลักหลังนี่อีกหนึ่ง เติมเข้าไปเติมเข้าไปนี่เพื่อความสะดวกเห็นไหมครับครูเติมมาให้แล้วรูปที่ รูปที่สี่ก็เขียนรูปที่สามให้เรียบร้อยเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนก็เติม A เข้าไป ในนี้ก็ B ให้หมดเนี่ย B ให้หมดเลยเนี่ย เห็นไหมครับ ก็ตอบคำถามแรกได้แล้ว B และนี่ก็ A ข้างในนี้ก็ C แนวตั้งเนี่ย C C แนวตั้งนี่เขาเรียกว่าหลักนะ นี่ A แนวนอนก็ B แถวเนี่ยแถวใส่ B ข้างใน ขอบมันเป็น A เสมอ ขอบมันเป็น A เสมอลูก นี่อันนี้ก็ A แนวตั้งนี้ก็ C หลักสุดท้าย ข้างในนี้เป็น C หมดเนี่ย C หมดนี่ตอบได้แล้วนี่คือรูปที่สี่ที่โจทย์ถาม โจทย์ถามรูปที่สี่ก็เสร็จแล้ว รูปที่สี่ตอบได้ มันก็จะเพิ่มอีกสองหลักและสองแถว จากรูปที่สาม ดูนะครับ รูปที่สามนี้ รูปที่สามนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อันนี้เป็นสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเห็นไหมมีสิบ แต่แถวจำนวนแถวนี่รูปที่สามมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เพราะฉะนั้นรูปที่สี่ก็มีเก้า เติมอีกสองแถวอะก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าจริง นะถูกต้อง ต่อไปตอบคำถามที่สองบอก รูปที่ ห้าสิบ มี A กี่ตัวอ้าวสังเกต A สิ สังเกต A สังเกต A นับเลยก็ได้เนี่ย A เนี่ย มีหนึ่งสองสามอ้าวข้างนี้ก็หนึ่งสองสามอ้าว สรุปแล้วก็ตอบ หก มี A ทั้งหมดหกตัว เนี่ยมี A อันเนี้ยมี A ข้างหลังเนี่ยคือมี A มี A อยู่หกตัว ต่อไปตรงนี้มีหกแล้วอะ หกแล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งสองสามสี่ ก็มีสิบตัว สิบตัว มีสิบตัว อ่าต่อไปดูต่อไปนะครับ สิบตัวต่อไปพอมีสิบตัวก็เพิ่มอีกสี่เงี้ย อีกสี่ สี่ก็กลายเป็น สิบสี่ตัว มองเห็นแค่นี้พอจะ สร้างแบบรูปได้ไหมเนี่ย สร้างแบบรูปได้ไหม สิบสี่ สิบนี่มันก็บังคับเลยเนาะไฟบังคับเลย สองคูณกับเจ็ดเออ ไอ้นี่ก็สองคูณกับห้า อันนี้ก็สองคูณกับสาม โอ้แน่ๆเลยเพราะฉะนั้นรูปที่สี่ก็ต้องสองคูณกับเก้าถ้าเป็นแบบนี้ เนี่ยสองเสมอเห็นไหมครับสองเสมอและนี่สามห้าเจ็ดต่อไปก็ต้องเก้าสิจริงไหมดูสิ เมื่อกี้นี้สิบสี่แล้ว สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดอ้าวสิบแปดก็คือ สิบแปดก็คือสองคูณกับเก้าจริงๆด้วยจริงๆด้วย นะจริงๆด้วยอ้าวเขียน เขียนให้มันเป็นแบบรูป เพื่อจะตอบได้รูปที่หนึ่งมีเท่านี้รูปที่สองมีเท่านี้รูปที่สามมีเท่านี้เลยอ่ะ ทำไงอ่ะ ก็ สองแน่ๆ ตัวหน้าเนี่ยสองแน่ๆอันนี้เป็นเลขคี่เลขคี่เพิ่มทีละสองอ่ะ เลขคี่เขาก็เขียนอย่างนี้ สองคูณด้วยคูณด้วยอะไรเอ่ย ก็คูณด้วย เลขสามนี่ก็คือ เลขสามนี่คืออะไรครับเลขสามช่วยกันดู เลขสามมันก็คือ สองคูณกับหนึ่ง ได้สองเพิ่มอีกหนึ่งเลยกลายเป็นสาม เพิ่มอีกหนึ่งปุ๊บจะกลายเป็นสามถ้าสองคูณจะเป็นเลขคู่ ไอ้นี่ก็เหมือนกันสองเสมอก็สอง คูณกับให้เป็นเลขห้า ให้เป็นเลขห้าแล้วนี่มันรูปที่สองอ่ะก็ สองคูณกับ สอง แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งเนี่ยต้องสร้างให้ได้ตรงเนี้ย นักเรียนต้องไปฝึกนะครับสร้างให้ได้ สองคูณกับเจ็ดสองคูณกับเจ็ดก็ สองคูณกับ สองคูณกับสามได้หกเพิ่มอีกหนึ่งก็เป็นเจ็ดเห็นไหมครับ เพราะถ้ามีสองคูณเป็นเลขคู่อ่ะพอเพิ่มอีกหนึ่งปุ๊บเป็นเลขคี่เลย อ้าวเริ่มได้รูปแบบแล้ว นี่รูปที่สามนี่เลขสาม รูปที่สองนี่เลขสองรูปที่หนึ่งตรงนี้เลขหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยมีที่แปรเปลี่ยนไปหนึ่งสองสามเนี่ยนอกนั้นเหมือนเลยเนี่ยสอง ไอ้นี่สองคูณอยู่หน้าสองแล้วบวกอีกหนึ่งหมดเลย เพราะฉะนั้นเช็ครูปที่สี่ที เช็ครูปที่สี่เพราะฉะนั้นเลขรูปที่สี่นี้ก็สองคูณกับเนี่ย สองคูณกับสี่ได้แปดเห็นไหมครับบวกอีกหนึ่งได้เก้าเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ ทำสูตรข้อนี้ได้แล้วเอาอีกแล้วทำสูตรข้อนี้ได้อีกแล้ว รูปที่ n เออ รูปที่ n รูปที่ n ก็จะมี a ทั้งหมดเนี่ยมี a เท่ากับ มี a นะตรงนี้ตอนนี้เราสนใจมี a นะมี a ก็คือ สองคูณกับ สอง คูณ n แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งเห็นไหมครับ ทำไปตามแบบก็เลยเนี่ยรูปที่ สี่ ตรงนี้ตอบสี่เพราะฉะนั้นรูปที่ n ตรงนี้ตอบ n ที่อื่นเหมือนเดิมเนี่ยเลขสองเลขสองเลขหนึ่งทุกทุกตัวเลยเห็นไหมครับเลขสองเลขสองเลขหนึ่งเลขสองเลขสองเลขหนึ่งเลขสองเลขสองเลขหนึ่งนี่นะ เพราะฉะนั้นรูปที่ n ตอบได้แล้วก็ แทนลงไปเลยรูปที่โจทย์ถามคือรูปที่ห้าสิบ มี a เท่ากับกี่ตัวก็สองคูณกับ สองคูณกับ ก็สองคูณห้าสิบ แล้วเพิ่มอีกหนึ่ง คิดตัวเลขออกมาครับสองคูณ สองคูณห้าสิบ สองห้า สองห้าก็สิบสิ ได้หนึ่งร้อยเพิ่มอีกหนึ่ง ก็จะได้สองคูณกับหนึ่งร้อยหนึ่ง สองคูณหนึ่งร้อยหนึ่งก็สองหนึ่งสองได้ศูนย์ สองหนึ่งสอง สรุปแล้วรูปที่ห้าสิบ ก็มีตัว A อยู่ สองร้อยสองตัว ตอบได้เลยครับรูปที่ ห้าสิบ มีตัว A อยู่ สองร้อยสองตัวเห็นไหมครับตอบได้หมดเลยต่อไปนี้จะไปตอบรูปที่เท่าไหร่ก็ได้เปลี่ยน n เป็นตัวนั้นเลย รูปที่ หนึ่งพัน รูปที่ หนึ่งหมื่น รูปที่หนึ่งล้านตอบได้หมดนะครับ นักเรียนครับดูตัวอย่างในข้อที่ห้า เป็นแบบรูปของจำนวนมีห้าข้อย่อยด้วยกันบอกว่า จากแบบรูปที่กำหนดให้ในแต่ละข้อ จงหา จำนวนในลำดับที่ n ห้าจุดหนึ่ง ถามว่า สี่ร้อยแปดสิบ เป็นจำนวนในลำดับที่เท่าไหร่ ก็ให้ จำนวนแล้วก็ลำดับ หนึ่งถึงสี่ มา ก็มี สอง สี่ หก แปด คำถามแรกก็คือลำดับที่ n ตอบเท่าไหร่ ก็ถึงสี่แล้วก็ลำดับที่ n ตอบเท่าไหร่คราวนี้จะตอบลำดับที่ n ได้ นักเรียนก็ต้องสร้างแบบรูปตรงนี้มานะสร้างแบบรูป สร้างระบบมัน ตรงนี้ ก็เลขสองนี่เขียนได้เลยว่าสองคูณกับหนึ่ง เลขสี่ก็สองคูณกับสอง เลขหกก็ สองคูณกับสามเลขแปด สองคูณกับสี่ เพราะฉะนั้นตัวหน้านี่สองเสมอ ลำดับที่ n ก็ตอบได้เลยครับ สองแน่ๆแล้วคูณกับอะไร ลำดับที่หนึ่งก็หนึ่งลำดับที่สองก็สองลำดับที่สามก็สามลำดับที่สี่ก็สี่ก็ลำดับที่ n ก็ต้อง n ได้เรียบร้อยแล้ว อันนี้แหละครับก็คือ ลำดับ ที่ n ก็ตอบ สอง n เสร็จแล้ว โจทย์ถามว่า สี่ร้อยแปดสิบ เนี่ยเป็นจำนวนในลำดับที่เท่าไหร่ ก็ สี่ร้อยแปดสิบ นี้เรายังไม่รู้ว่าลำดับที่เท่าไหร่ก็สมมุติว่าเป็นลำดับที่ n ลำดับที่ n มันตอบ สอง n นะ สอง n ก็มีค่าเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ เราให้เป็นลำดับที่ n ยังไม่รู้ว่าเป็นลำดับที่เท่าไหร่ ก็ หาคำตอบหาคำตอบเลย หาคำตอบของสมการก็คือ นำตัวเลขไปแทนในตัวแปรตัว n ตัวเนี้ยตัวแปรตัว n ตัวเนี้ย ก็สองคูณอะไรอ่ะแล้วตอบ สี่ร้อยแปดสิบ ก็ใช้วิธีนึกไปนึกมา แต่ระบบคณิตศาสตร์บอกว่าสองคูณอะไรแล้วตอบ สี่ร้อยแปดสิบ อยากรู้ว่าเลขอะไรตัวนั้นคืออะไรก็นำสองมาหารนั่นเอง n ก็ตอบเลยสอง สอง สี่ สอง สี่ แปด สอง ศูนย์ก็ได้ศูนย์ สรุปแล้วมันก็คือ ลำดับที่ สองร้อยสี่สิบเนี่ยตัวนี้นะครับตอบได้เลยว่า ลำดับที่ สองร้อยสี่สิบเนี่ยจะตอบ สี่ร้อยแปดสิบนั่นเอง ในข้อ ห้าจุดหนึ่ง นั้นเป็นเลขคู่เรียงกันเริ่มตั้งแต่เลขสอง พอ ห้าจุดสอง นี้เป็นเลขคี่ครับ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ถามว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยเป็นจำนวนในลำดับที่เท่าไหร่ของ ของลำดับทั้งหมดนี้ ลำดับที่หนึ่งตอบหนึ่งลำดับที่สองตอบสามลำดับที่สามตอบห้าลำดับที่สี่ตอบเจ็ด ต้องตอบคำถามของข้อห้าก่อนว่าลำดับที่ n คืออะไร ถามทุกข้อนะครับลำดับที่ n คืออะไรเนี่ย นักเรียนก็สร้างแบบรูปเลยเลขคี่เริ่มตั้งแต่เลขหนึ่งเนี่ย แล้วก็สามแล้วก็ห้าแล้วก็เจ็ด ต้องเขียนยังไงครับก็ สองคูณหนึ่ง สองคูณกับหนึ่ง ก็ได้สอง ก็กลายเป็นเลขคู่สองคูณนี้เป็นเลขคู่จะให้ตอบหนึ่งก็ลบออกหนึ่ง จะได้ไหมสร้างแบบรูปแบบนี้จะได้ไหมก็ สองคูณกับสองเนี่ยลำดับที่สองก็สองคูณกับสองเลย ได้สี่ลบออกหนึ่งก็ได้สาม ต่อไปสองคูณสามได้หกลบออกหนึ่งก็ได้ห้า นี่คือเลขคี่นะครับสองคูณกับสาม แล้วก็ลบหนึ่ง หกลบหนึ่งก็เหลือห้าต่อไป ลำดับที่สี่ก็ สองคูณสี่ได้แปด ลบหนึ่งก็ได้เจ็ด สองเสมอคูณเปลี่ยนไปตามลำดับที่แล้วก็ลบหนึ่งเสมอเพราะฉะนั้นลำดับที่ n ก็ สองคูณกับเปลี่ยนไปก็ n เห็นไหมครับ ลำดับที่หนึ่งก็ตอบหนึ่งลำดับที่สองตอบสองลำดับที่สามตอบสามลำดับที่สี่ตอบสี่ลำดับที่ n ก็ต้องตอบ n คูณกันเสร็จสับแล้วก็ลบออกหนึ่ง นี่แหละครับได้คำตอบแรกแล้วของข้อห้า ก็คือ ลำดับ ที่ n เนี่ยตอบ สอง เอ็น สอง เอ็น เนี่ยสองคูณ n เขาเขียน สอง เอ็น ได้ ลบด้วยหนึ่ง ต่อไป เขาถามว่าเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นจำนวนในลำดับที่เท่าไหร่เราก็สมมุติว่าเป็นลำดับที่ n ซึ่งลำดับที่ n มันตอบ สอง เอ็น ลบหนึ่ง ก็ สอง เอ็น ลบหนึ่ง ตอบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอยากรู้ว่า n ตอบเลขอะไรนักเรียนก็ใช้วิธีนึกไปนึกมาอีกแล้ว ก้อนนี้ลบออกหนึ่ง แล้วตอบ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องตอบเท่าไหร่ครับถึงจะลบออกหนึ่งแล้วตอบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอ่ะ ตัวหน้าก็ต้องตอบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดพอลบหนึ่งปุ๊บก็ได้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจริงไหมครับ เหมือนเดิมอีกแล้วสองคูณอะไรและตอบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดอยากรู้ว่าคูณอะไรเนี่ยก็นำสองไปหาร สอง สาม หก เหลือเศษหนึ่ง สอง แปด สิบหกเหลือเศษหนึ่ง สอง เก้า สิบแปด เพราะฉะนั้น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมันก็คือลำดับที่ สามร้อยแปดสิบเก้าตอบได้แล้วนะครับลำดับ ที่ สามร้อยแปดสิบเก้าจะตอบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนั่นเอง มาอีกแล้วข้อ ห้าจุดสาม ก็ยังใช้คำถามข้อ ห้า เหมือนเดิมถามว่าลำดับที่ n ตอบเท่าไหร่ และถามอีกว่า เก้าร้อยสิบ เป็นจำนวนในลำดับที่เท่าไหร่ ลำดับที่หนึ่งตอบสิบสี่ลำดับที่สองตอบยี่สิบเอ็ดลำดับที่สามตอบยี่สิบแปด ลำดับที่สี่ตอบสามสิบห้า จะหาว่าลำดับที่ n ตอบเท่าไหร่ก็ต้องสร้างแบบรูปไม้ได้ เลขพวกนี้นี่ก็เป็นเลขเรียงกันในสุดคูณแม่เจ็ดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนเลย เจ็ดคูณสองได้สิบสี่ เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด เจ็ดคูณสี่ได้ยี่สิบแปด เจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้า พอลำดับที่หนึ่งต้องเจ็ด เจ็ดทุกตัวเจ็ดทุกตัวจะลำดับที่อะไรเจ็ดคูณหมด ลำดับที่หนึ่งเจ็ดคูณสองลำดับที่สองเจ็ดคูณสามลำดับที่สามเจ็ดคูณสี่ลำดับที่สี่เจ็ดคูณห้าอ้าว ก็แสดงว่าเพิ่มจากตัวนี้อีกหนึ่งเนี่ยตัวเลขข้างหลังเนี่ยเพิ่มอีกหนึ่ง ก็เขียนใหม่เลย มันก็จะได้เป็นเจ็ด คูณด้วย ลำดับที่หนึ่งแล้วก็บวกอีกหนึ่งก็เลยตอบสอง เจ็ดคูณด้วยลำดับที่สอง บวกอีกหนึ่งจะได้ตอบสาม เจ็ดคูณด้วย ลำดับที่สามบวกอีกหนึ่งจะได้ตอบสี่ จะได้เจ็ดสี่ เช่นเดียวกันอันนี้ก็เจ็ดคูณด้วย สี่บวกหนึ่ง เพราะฉะนั้น ลำดับที่ n ก็ตอบได้แล้วเจ็ด คูณด้วย เจ็ดคูณด้วยอะไรครับก็ n บวกอีกหนึ่ง ได้คำตอบแรกแล้วก็คือ ลำดับ ที่ n ก็จะตอบว่าเจ็ดเท่าของ n บวกหนึ่งนั่นเอง ต่อไป เราก็ ให้ เก้าร้อยสิบเนี่ยเป็นลำดับที่ n แล้วอยากรู้เหลือเกินว่า n คือเลขอะไรลำดับที่เท่าไหร่นั่นเอง ก็เลยได้เจ็ด คูณกับ n บวกหนึ่งเนี่ยตอบ เก้าร้อยสิบ ก็เรียนแบบสองคูณเมื่อกี้เนี่ยเจ็ดคูณอะไรอ่ะคูณก้อนนี้ เจ็ดคูณอะไรอ่ะตอบ เก้าร้อยสิบ เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าอะไรก็นำเจ็ดไปหารนะที n บวกหนึ่งตัวนี้ก็ตอบเจ็ดหนึ่งเจ็ด เหลือเศษสอง เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด ศูนย์ก็ได้ศูนย์ อะไรเอ่ยบวกหนึ่งและตอบ หนึ่งร้อยสามสิบ เพราะฉะนั้นไอ้ที่ถามว่าอะไรนี่ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านี่แหละครับ เป็นวิธีหาคำตอบของสมการโดยวิธีนึกไปนึกมาเป็นวิธีแรกเลย เป็นวิธีแรก เราก็ได้คำตอบแล้วลำดับ ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้ามันก็จะตอบว่า เก้าร้อยสิบ นั่นเองเพราะฉะนั้นที่โจทย์ถามว่าลำดับที่เท่าไหร่ก็ตอบได้แล้วลำดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านั่นเอง ข้อ ห้าจุดสี่
ปัญหาทุกอย่างพ่ายแพ้ให้กับความเพียร